สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมถนนไทยแลนด์ แอดมินบ้านเฮาอยู่เขาช่องตะโก เดี๋ยวจะมีกู้รถนะ ก็ระหว่างรอกู้รถ เดี๋ยวจะใส่รถเครนประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งแหละขึ้นมานะ จัดมา มาเบิ่งว่ามันคือหยังอยู่ในมือผม มันคือโทรศัพท์มือถือ oppo Reno 11 Pro มันเป็นหยังละแอด มาไปเบิ่ง คือทางร้านพี่กุ้งในตลาดโนนดินแดงและร้านขายโทรศัพท์ เพิ่นให้มาลองใส่กล้องเบิ่งว่ากล้องมันจะโหดขนาดใด มันจะสวยงาม มันจะเวอร์วัง ก็คือคลิปแรกอะ เดี๋ยวจะลองถ่ายวิดีโอ เสร็จเราก็จะไป Live สดในเขาช่องตะโกเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดนั่นนะ อปโป ลองไปเบิ่งวิดีโอนำกัน ปั๊บ เข้ามาในโหมดวิดีโอ โอ้ รถบัสกำลังลงพอดีเลยทุกคน นี่รถบัสกำลังลงพอดีเลย เดี๋ยวจะลองซูมไปเบิ่ง ความซูมมัน โอ้โห มันนิ่มนะ นิ่มในระดับหนึ่งนะ รู้สึกว่าซูมตอนนี้มันสามารถซูมได้ 10 เท่าบ่นี่ ซูมไปอีก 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 ซูมอีก ซูมอีกได้บ่ ได้อีกบ่ ได้อีกบ่นี่ เห็นไอ้อิหยังนะ อ๋อ ซูม 10 เท่า ถ้าเป็นวิดีโอซูม 10 เท่า ซูมออกมาเบิ่ง อ๋อ ซูมได้ 10 เท่า วิดีโอถ้าเป็นภาพนิ่งนี่ก็ 20 เท่า อ๋อ เป็นวิดีโอเป็นจั่งใดทุกคน โอเคบ่นี่ ซูมอีกเบิ่ง ซูมไปป้าย 191 นั่นเบิ่ง โอ้ สมูทบ่ โอ้ โอ้ แล้วก็หันมาทางนี้เบิ่ง แวบ บ่มีตำรวจอยู่ป้อมเลย แวบ เห็นแต่ไอ้เสาอิหยังนี่ เสากังหันลม ว้า เดี๋ยวเบิ่งใน Live สดต่อ เดี๋ยวผมจะไป Live สดกู้เหตุ กู้รถอยู่เขาช่องตะโกอยู่ทุกคน นี่ อ่ะ ประมาณนี้